ทานแล้วครับ ไม่เป็น
ขนาดเบอร์2ยังขาว ตัดผมไหมคะ ดูลูกค้าหน้าร้านด้วยบิ๊ก บิ๊กเป็นสาววะบิ๊กเป็นสาวหรือเปล่า
ใช่ครับ ถูกต้อง เมจิกกิฟอาจารย์
ไม่เมจิกคลิปเจ้าของเขาตัดอยู่
เหรอขอเมจิกกิฟมาก่อน ไม่ว่าง
ไม่ว่าง
นี่ก็ได้แล้วแกใส่ฟันเฟดเลยไม่ใช่เหรอ
ใส่ฟันเฟดมาแล้วใช่ไหม
นะ
ถามพี่เสิร์ช
เนี่ย
ไม่ใช่มันปัดฟันอย่างนั้นอาจารย์ผมทำไมแบบนั้น
ว่าใส่ฟันเมจิกกิฟไปแล้ว
ไม่ได้ใส่
ก็แปลงเหมือนพวกพี่ชัย
โอ้ยผมไม่แปลง
พี่ชัยจะไปแปลงโน่นแปลงนี่พี่ชัย
ผม
ข้างหลังนี่เอาไง
ธรรมดา
แต่อาจารย์จัดเลย
ข้างหลังเนี่ยอยากได้ยังไง มันไม่น่าขึ้นเอาให้มันทุยๆเฉยๆ
ให้มันจะทูสวยกว่าอาจารย์
ไปตัดมาช่วงโควิดไปร้านคนแก่ตัดโอ้ยเมียด่าที่หายเลยอ้วนไปไหนก็ใส่หมวก
ทำไมอาจารย์
เหลือโกะอยู่นิดเดียวข้างบน
จริงเหรอ
ใช่
เอา
3 เดือนแล้วเนี่ยเพิ่งตัดเนี่ย
ตายเลย
เปิดของผมขึ้นมาสูงจนถึงนู่นเลยสูงจนถึงตรง
เรื่องโป๊ะ ใช่เดี๋ยวโป๊ะ
ใช่เลยเหลี่ยมขึ้นไปอีก
พูดไม่ถูกไง
ไม่กล้าไปไหนเลยปิดนอนอยู่บ้าน3 เดือนเลยช่วงโควิด
เอาแล้วโอ้ตาย
นั่นน่ะไอ้นี่ก็มาแก้งาน โป้งอ่ะมาแก้งานนั่นน่ะพี่เสิร์ช
นะ
เนี่ยมันไม่ค่อยกินละเอียด
อืม
ของถูกอ่ะพี่เสิร์ช
ผมถูกใช่เหรอ
ตามราคา
ใช่เหรอพี่เสิร์ชบอก
ไม่ผมว่ามันไม่ใช่มั้งมันมือมันหนาอยู่มั้งอาจารย์ มันต้องเบอร์หนึ่งขึ้นไปเก็บอีกทีถูก มันไม่เนียนหรอกเบอร์สอง
ขนาดเบอร์1ก็จะหมดอยู่แล้วผมอาจารย์
ผมมันต่อห่าง
หนามากเลย
ผมต่อห่าง
ใช่
หนามาก
เออช่างลงทรง
มองไม่เห็นเลยตาเบลอมัวหมดเลยถ้าถอดแว่นออกนะ
เบอร์2ก็จะหมดแล้วผมอาจารย์รังสรรค์
แต่ยาวเร็วมากเลยนะ
แต่ทุกวันไง
ใช่อาบน้ำปล่อยให้อาบน้ำหัวเปียกหมดทั่วนะ มีแต่ไอ้นักเรียนมีแต่บอกว่าผมไปย้อมผมมา ย้อมตรงไหนตั้งแต่เกิดมาไม่เคยย้อมสีดำ ดำเอง
เบอร์หนึ่งดีกว่า จอน
เอารุ่นสามขึ้นมากี่คนเนี่ยอาจารย์
ห้าหกคนเองมั้ง
เหรอ
เนี่ยสี่ห้าคนที่มาเนี่ย
เสียดายไอ้เจ้าหัวแดงเจ้าอะไรนะเป๊ปซี่อ่ะ ฝีมือมันดีอยู่นะเป๊ปซี่เห็นไหม ที่เป็นสาวตองอ่ะ
อืม
กลับไปอยู่ชัยภูมิหน่อยนะ
อ๋อทำนมเหรอนะ
ใช่ใช่ ตั้งใจมาเรียนมากเลยแต่ว่าเจอพิษนี้เข้าไปก็ต้องเสียค่าเช่าค่านู่นค่านี่อยู่ไม่ไหวกลับไปอยู่บ้าน ก็เหลือมือซ้ายมีเจ้าออมกับเจ้าเบนซ์อ่ะไอ้เบนซ์อ่ะ เห็นเบนซ์ป่ะ
ฮะ
ไอ้เบนซ์อ่ะ ที่อาจารย์บอกว่าบุคลิกมัน <laughs> จริงๆนะ
อืมอืม
นิสัยดีนะ
เบนน่ารักอะ
ใช่
แต่หน้าเหมือนโจร
<laughs> ใจรอมาก
มันยิ้มเก่งไงอาจารย์หน้ามันเป็นอย่างนั้นมันยิ้มเก่งมันก็เลยได้เปรียบ
อืม บุคลิกมันได้
บุคลิกมันเหมาะเป็นช่างอะ แล้วก็มันเป็นช่างสักอะ
อืมแล้วมันก็พูดไม่ใช่คนหยาบคาย
พูดจาเพราะ
ลูกค้าติดง่าย
ตี้เขาไปทำงานร้านแม่เอก
พี่ตี้เหรอ
อาจารย์รังสรรค์เขาก็รู้จัก
อืม
ถ้าบอกว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะเขาอาจจะฝึกงานให้ก็ได้
เขาจะให้ผมอยู่อาจารย์แต่ผมอยู่ไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
พี่ผาเขาน่ารักนะจะบอกให้อ่ะ
เขาจะให้ผมอยู่อะแต่ผมอยู่ไม่ไหวมันเงียบ
ไอเอกก็ยังอยู่ปะ
ตรงนั้นมันดงมาเลยนะอาจารย์ ร้านตัดผมเป็นสิบอ่ะ
ใช่
แต่ร้านเขาลูกค้าเยอะร้านเขาเปิดมานานอาจารย์ตั้งแต่รุ่นที่พี่ผาเนี่ยไปเซ้งต่อนะ
40 คน วัน
ที่ตึกนั้นเขาให้เซ้งร้านเขา
สักอาทิตย์อ่ะ
เซ้งล้านหนึ่งเลยนะ1 ล้านแล้วทีนี้ก็มาคุยกันว่าเป็นญาติกันก็เลยขอเหลือ600,000
อืม
2 ปีแกทำเงินคืนหมดอ่ะ
ก็จะสั่งตั้งแต่9โมง
ลูกค้าแน่นแต่เก่า
9 โมงจะเริ่ม
ใช่ลูกค้าเยอะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ก็จะใส่คืออาทิตย์นี้
ทอนเขามีปัญหา เขาก็เลย
แล้วก็
เอาแล้วเอกยังอยู่ไหมเนี่ย
เอกตายแล้ว
อ๋อ
ลูกเขาอ่ะ
ใช่
อ๋อ
ตอนนี้เขาไม่
ผมเป็นลูกติดอยู่
ถ้าเราอยู่เนี่ย
บอกลูกเขาก็เป็นช่างผมเสียชีวิตแล้ว
ก็มาเรียนกับอาจารย์นี่แหละไอเอกมาเรียนแล้วก็จบปวชเอกก็มาเรียนแล้วก็พอเอกเรียนจบแล้วก็เอาแม่มันมาบอกว่า สอนให้แม่ผมเป็นหน่อยยังจำได้ทุกวันเนี่ย
ไม่ถึง
แม่เอกเขามาแล้วก็บอกสอนลูก แล้วลูกชายให้เป็นช่างหน่อยอาจารย์
น่าอยู่
เขาโอเค แล้วทีนี้พอไอเอกเป็นช่างพี่ผาก็มาเรียนแม่เอกก็มาเรียน เขาบอกสอนแม่ผมให้เป็นช่างหน่อยอาจารย์สลับกัน
อืม
ต่าง ไม่ได้ไปกิน
อุบัติเหตุใช่ไหมเอก
ไม่รู้ไม่พูดถึง
เอาไป
อืม
เดี๋ยวว่างมากไม่ได้ไม่ได้
ตรงนั้นร้านมันเยอะเกินเป็น5-6 ล้านได้
คนเยอะ
ลูกค้าเยอะทุกร้าน
ช่วงโควิดมัน
ช่วงโควิดมันเงียบทุกร้านแหละ โควิดอ่ะ
ผ้าคลุมสีน่ากินเลย ของพี่เสิร์ชอ่ะ
เออ150อาจารย์ก็ซื้อไป2 ผืนให้ซื้อจุ๊บแจงอ่ะใช่ป่ะ
อืม
ใช่
เออมันหนามันกว้างมันใหญ่
หนาแล้วร้อนด้วยมันต้องอยู่ในห้อง
ร้อนด้วย
มันต้องอยู่ในห้องแอร์
แอร์ จะได้อุ่น
แต่มันดีอย่างนึงมันคุมหมดไงมันคุมเยอะ
เดี๋ยวข้างบนค่อยซอยเอา ลูกค้าไม่ถอดเหรอเสื้อ
เอาละสิเอาละสิ
เยอะคนมาตัดเยอะอยู่
เยอะเยอะ เราจะพูดคุยกับอาจารย์หลินว่าก็อยู่ คนละ3 วัน
อืมเราก็สลับกันอยู่ตั้งแต่
สลับกันอยู่3 วันไม่สลับ เดี๋ยววันจันทร์เราก็รับ
อืม
อังคารพุธอาจารย์หลินแล้วก็รับ วันศุกร์เราวันพฤหัสเราก็อยู่ใช่ไหมแต่วันศุกร์เราก็สลับกันศุกร์นี้อาจารย์หลินอยู่ศุกร์หน้าเราอยู่ไง
อืม จัดเองคงอีกนานอยู่หรอก
อืม
ให้เรา เรียนทฤษฎีไปก่อนนอกจากห้องโน้นว่าจะเรียนไปถึงไหนนะ
โอ้ยอันนั้นเขายิ่งเก่งเรียนไปเรื่อยๆ
พรุ่งนี้จะเรียนเบอร์รองเบอร์อะไรด้วยเอาเทอมนี้ก่อนเทอมนี้แหละจะเรียนนี้หน่อยเรียนหลายๆอย่าง
ไปถ่ายวิดีโอเลยอ่ะ
โอ้โห
อืมก็ดีสวยดีมั้งสวย
โอ้โห
หัวสวยหรือกล้องสวย
สวยข้างหลังสวยมากเลยอาจารย์
ยังไม่ได้ตัดเลย
เออไม่ได้ตัดเลยพี่เสิร์ชมั่วแล้ว
เสิร์ช
สวยอยู่เนี่ย
พี่เสิร์ชเมาบุหรี่ป่ะนี่
ยังไม่ได้ไล่กลืนกันเอง มาบุรีอยู่ แล้วมันลายมันได้แล้วไงทรงมันสวยแล้วไง อยากจะไม่ไล่กลืนกันเอง
ยังไม่ได้ไล่ข้างบนออก
อืม
ตัดจาก50ให้เหลือ15
ปัญญาได้เลย
ใช่
ปัญญาหรืออายุ
อาจารย์
หรือหน้าตา
ไล่ทรงได้สวย
หัวนี่มัน
ไม่ต้องสร้างทรงแบบนี้อาจารย์นะถึงจะสวยนะ
เซ็ตเหนียวมาเลยอ่ะ
ใช่ไม่ใช่
หัวลูกค้าเนี่ย
แกใส่
ใส่ฟอร์มเมดมา
แต่ปอมเมด
ใส่ปอมเมดมาเหนียวมาเลย
เมียเซ็ตให้อย่างดี
เนี่ยอาจารย์ก็ไล่เห็นไหมปื๊ด
ตื่นเช้ามาเมียดูแลทั้งหมดเลยเสื้อผ้าขนมข้าวโอ้ซื้อให้เหมือนลูกเลย
โอ้ย เราไม่ให้เป็นก้อนเราก็ต้องไล่
เหมือนลูกไปโรงเรียนเลยนะอาจารย์แต่งข้าวให้
ขึ้นเรื่อยๆตอนแรก
เมจิกมันเสร็จยังวะเนี่ยมันไม่กินเมจิก
ไม่กินอะไร
เอาเมจิกมาดิพี่เสิร์ช
อาจารย์นี่อ่ะอันนี้
เมจิกคลิปมา
อันนี้ก่อนนะลองดูก่อนลองดูหน่อยลองดูหน่อยก็ได้
เป็นผมเลย
ลองดูก็ได้
เมจิกคลิปแบบชักช้า
เดี๋ยวมาคลิปไอ้ของไอ้เล็กมันยังตัดอีกนาน
เหลืออีก2 ชั่วโมง
ได้ไหมอ่ะ ได้อยู่
นี่ตัวนี้เริ่มหมดแรงแล้ว
ยังมีแรงเยอะแยะ
พี่ชัยเอาเมจิกที่มายืมหน่อยสิตัวดำหน่อย
ไม่ได้อาจารย์
เมจิกคลิปอะไรตัวดำ
มีตัวดำด้วย
สีดำ ตัวใหม่ แกซื้อมา2,500หรือ2
เดี๋ยว
ไม่คมอาจารย์
ได้อยู่นะตัวนี้ก็คมอยู่
เออ ผมว่ามัน
ก็ผมอาจารย์รังสรรค์เหนียวเพราะว่าเขา
ตัดไปเลยนะผมปัตเตอร์เลียนผมรับมาหมดแล้ว
เซตมา
เนี่ยอาจารย์มาแล้วเนี่ยลองตัวนี้ดู
ลองดู
ไม่ ได้ตัดหัวอาจารย์นี่ไปตัดลูกค้าเต็มร้านเลยเนี่ย
มันจะคิดสีดำด้วยนะตัวนี้
ใช่ เสียงมันต่างกันเลย พวดพวดพวด
เฮ้ยอยู่เฉยๆดิเดี๋ยวฉันก็เงิบมาพวด
เออเดี๋ยวก็เงือบพวดนะพวดแน่เลยเนี่ย
พวดแน่นอน
สกิดเฮอาจารย์ ตรงสูงสูงอาจารย์
มันได้อีกหลายทรง
ได้หลายทรงไม่เป็นไรหรอกอาจารย์นะ <laughs> ทรงนักเรียน <laughs> ตะกี้เนี่ย <laughs> ทรงรองหวีได้หมดเลย ทรงสูงไว้หวีก็ได้
เท่าไหร่นะ
ฮะ
ซื้อมา 2,500
จะ
2,500
ผมให้แล้ว 2,800แล้วตอนเนี้ยตอนนี้
2,500 อะไร
ใช่เหรอ
ผมให้ 2,800มือสองไง
สีดำไม่มีแล้วเนี่ย ไปซื้อมือสอง
อ๋อ ไม่ซื้อ
ใช้ไม่กี่ครั้งเอง
อ๋อซื้อกับเพื่อนมา
มีอีกไหมมีอีกไหม
ใช่
พี่ชัย
ฮะ
ไม่มีแล้ว
มีอีกไหม
ไม่มีแล้ว
นี่แล้ว
รุ่นดำนี่
เอา 2,800 2,800โอเคจ่ายตัวนี้เลย
เอาไปเลยอาจารย์ผมให้อาจารย์
อาจารย์ณัฐพงศ์อีกคนหนึ่งเวลาอาจารย์ตัดผมนะ
เออ
คุยแบบไม่คิดเลยว่าเราจะทำพลาดอ่ะ
แต่ มันจะพลาดเอา
พลาดก็
นี่
เชื่อมั่น
พลาด
ก็เหมือนกัน
แล้วไม่ได้
เราเชื่อมั่นในฝีมือ
ไม่คิดว่าเราจะพลาดบ้างเหรอ
หวีใหญ่ไม่ได้หวีใหญ่นะหวี
เราก็พลาดบ่อยอยู่นะพี่ชัย
ไม่ได้หวีใหญ่หวีเล็กด้วยนะ
เขาบอกไม่ใช่หัวเราอ่ะอาจารย์
ไม่ใช่คืออาจารย์เขาขุดได้เขาถมได้ไงแต่นักเรียนนะขุดได้แต่ถมไม่เป็น
ขุดอย่างเดียวครับ
เขามีอาจารย์เขามียั้งได้
ขุดแล้วก็ถาง
ใช่
มีจังหวะยั้งไอ้เรานักเรียนอ่ะยั้งไม่ได้หรอกกดอย่างเดียวปืด <laughs> แต่หวีมันต้องรายละเอียดเยอะๆเลย
ใส่ปอมเมดมาซะเซ็ตมาอย่างงามเลย เนี่ยตรงร่องนี้พี่เสิร์ชแล้วก็เอามุมเนี่ยลงเห็นไหม
อ๋อครับผม
เห็นไหมมันกินแล้วเห็นไหม
ใช่ใช่
มุมนี้ลง
ตรงร่องตรง
มุมนี้ลงเห็นนะ
บางทีลึกถ้าลึกกว่าเก่าอะลึกกว่านี้อาจารย์ตอนนั้นบางทีลึกกว่านั้น ลึกนี่เราต้องแซะแซะ
ก็เอาเบอร์
เออเบอร์แซะไง
ใส่เบอร์แซะเข้า
ใช่เบอร์ 0.5
แล้วที่มันมีปุ่มดำๆกระจุกกระจกด้วยอาจารย์
ผมที่เจ้าของเก่าอ่ะเขาบอกเขา
ใช่
ก็เลยไม่ต้องเบอร์แซะ
ชาร์จไปครั้งเดียวเอง
คนหนังหัวพับไว้
อย่างเงี้ยได้อยู่
มีเขาขาย
ด้วย
ใช่
ไม่รู้
มีหลายตัวว่ะ
มีเยอะมีเยอะ
แต่อาจารย์ก็ไม่เคยใช้สีดำนะพี่ชัย
ว่าวันนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย
ใช่ เคยใช้แต่แดง หวียังไม่แตกเลยดูดิ
ผมก็เรื่องของ
เมียเซ็ตมาแบบอย่างหล่อให้เมียให้ผัว ตัดผม
ไม่หรอก
นั่งนวด
ที่มองข้างหลังห้ามมองข้างหน้า
นั่งฟังไปได้ฟัง
<laughs>
มาขโมยวิชา
เขาไปเปิดร้านกันหมดแล้วลูกหลาน
ไปเปิดเถอะไอเอกเขาจะเปิดโรงเรียนสอนแล้วนะ บอกหนูไม่เอาแล้วค่าเช่าที่มันแพงมันขึ้นขนาดโควิดนะมันเก็บล่วงหน้า30,000บอกหนูจะไม่อยู่แล้วหนูจะไปเปิดโรงเรียนแล้ว
เหรอ
อืม จะเปิดในแถบบางแคมั้ง
เขาไม่ลดเหรอ
โอ้โหมีแค่ค่ารถกันในนี้มันเพิ่มอ่ะมันโอ้โหมัน
พอเห็นเราลูกค้าเยอะแล้วเพิ่มเรา
ใช่ใช่ประมาณอย่างนั้นประมาณ
มันชอบเป็นแบบนั้นนะ
เห็นลูกค้าเยอะทำดีไงขึ้นเลย
อืม
ขึ้นแล้วเก็บล่วงหน้าอีกนะบอกมันกลัวโควิดรอบสองมาฟังมัน
ตลก
อืม บอกหนูไม่เอาแล้วหนูไม่อยู่ เปิดโรงเรียนแล้ว แต่เขาก็ไปปัด มีอยู่ประจำนะวันหยุดยังไป
อืม
อันนี้ซื้อที่ไหนกันเรียนเนี่ย
ของนักเรียน
ขายเยอะน้ำตา
คนละสองสามหัวละวัน
เมื่อวานก็เยอะ
สงสัยจะต้องหา
อาจารย์พระวาดไปไหนครับไม่ได้ทัก
ไว้ขาย
ไม่เห็นแกเลย
ใครเอ่ยพี่ชายแป๊บ
อาจารย์ใช้ไปเถอะครับ
เดี๋ยวคืน
ใบไอ้นี่ก็ทำให้แกจบอยู่นะรุ่นที่แล้วนะ
ใคร
แต่ว่า
เพราะว่า
เมื่อแกมารับใบพี่ชัยมีอะไรติดต่อแกได้ปะ
เออไม่มีใครติดต่อแกหรอกเพราะว่า
วันนั้นแกมาอุปกรณ์ที่ผมไว้ตรงเนี้ยเดือนอะไรนะผมทำไว้ให้แกอยู่ตรงหน้าไอ้ศาลพระภูมิในสวนลุมนี้แหละแกมารับช่วง7 โมงผมมาส่งแฟนพอดี
ยังไม่ได้ไปรับเลยใบ
รับได้แล้ว
เดี๋ยวรับมาก็ให้อาจารย์สลักหลังให้หน่อย
ครับ ปามาเรียนต่อปะ
ลงนะจังงัง
มาครับ
อยู่นี่ใช่ไหม
เมื่อวานมา
เมื่อวานก็มา เมื่อวานก็ให้อาจารย์เซ็นให้แล้ว
ซอยบางกับขาดด้วย
เอาปาล์มเอาไปแล้วอ่ะ
อยากให้ขาดก็สับหนักๆเพราะว่าผมมันเป็นก้อนช่วงนี้
อืม
ก็ลงหนักๆอยากให้บางก็ลงเบาๆ <laughs>
เอ๋ก็โชคดี ลูกค้าฟรี
เออ ไม่พูดถึงป่ะ
เข้าเยอะมากนะ
ประสบการณ์เขาก็เยอะนะ
ใช่ใช่
เอ๋น่ะไม่ธรรมดาอยู่กับอาจารย์อ้วนมาตั้งกี่ปีอะ
โอ้เกือบ10 ปีอ่ะ
เอออยู่นานาชาติไทยมาน่ะมันไอ้นี่เขาไม่ได้หรอก
10 ปีอ่ะ
สวยแล้ว
เฮ้ยอาจารย์รังสรรค์เขาจะเอาหน้าม้า
อย่างนั้นพอได้ป่าวอ่ะ
ให้ดูนะ ช่วยเหลือบตามองนิดนึง พี่เสิร์ชไงตรวจอะ รอยเลียงเถียง
เนียนดี
หลังวีเหรอ ดูมุมนี้สองข้างนะสลบเขานิดนิดหวีใหญ่ มองใช่สองข้างนะ มองที่กระจก
เอาม้าตรงไหนอาจารย์
ม้าเต๋อตรงแมน
ครึ่งหัว
แมนจู
แมนจู
เอ้ยครึ่งหัว
ตัดแล้วไม่เป็นไรหรอก
ไม่เอา
<laughs>
ฉันอาย แล้วก็ถามว่าใครตัดให้ เดี๋ยวตัดหน้าม้า นะเอาดูดิหน้าม้าอาจารย์เปียกจะเอาหน้าม้า
มาเตอร์
ม้าเต๋อด้วยนะ ปกติไม่เต๋อไม่ม้าก็เต๋ออยู่แล้วอะ
อันนี้เตอร์
นี่มาเต๋อเต๋อ
สองม้าในหน้าเดียวกันเลยเนี้ย นักเรียนก็ไม่ชอบ ผมแบบนี้ ไม่รู้เสร็จแล้ว ไม่รู้จะเอาเส้นไหนไว้เส้นไหนออก
อ่า โอ้บางคนเจอสองฝันสามฝันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พอแล้วข้างไม่ต้องบางเลย เพราะว่าบางอยู่แล้ว ทำอะไรอ่ะ
มันตัดผมมันให้ตกไป
ทาใส่แอลกอฮอล์เจลแล้วก็
อ๋ออ๋อ
ดีนะที่สวย ลูกค้าก็เลยไม่มีอารมณ์ที่จะแบบโกรธไง
ไม่อยากตัดอะไร
มาเป็นปี
ใช่ใช่ ก็คือได้ไงแบบว่าช่างสวย แต่ถ้าลองอย่างผู้ชายตัดนะ
แต่อีกแบบเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
ช่างสวยนี่อะไรก็ได้
ใช่ใช่
ก็เลยจะเสร็จช้าหงุดหงิด
บอกตัดเป็นไม่ได้ช่าง แต่ช่างผู้ใหญ่ตัดเป็นว่า
ว่าหนูอยากดูตรงนี้แหละ ตรงนี้สำคัญเพราะตอนนี้มันกำลังฮิต สมัยก่อนไม่มีอย่างนี้หรอก
ใช่ ตอนนี้มีเครื่องทุนแรง
อ่า
โควิดเนี่ย
ฮะ
ไม่ต้องกัน
ใช่
มีดโกนเลยเอาเครื่องนี้ตั้งแบบหมิ่นเหม่แล้วกดนะ
ไปอย่างเดียว
อร่อยเลย
ดี
ตั้งแบบหมิ่นเหม่ด้วยนะพี่ดี
อ่า
แบบว่าให้มันเลือดซิบได้บางครั้งถ้าลงหนักอ่ะของพี่เสิร์ชเนี่ยก็คม
อันนี้มันได้ทั้งหน้าทั้งหลังใช่ไหมคะ
ไม่อันนี้เราดันเข้ามันจะเกลี้ยง
อ๋อ
มันจะเกลี้ยงกว่า
เข้าเที่ยง
เพราะว่าบางทีก็มันไม่ออกไงเรากดละ เราก็ต้องดันเข้ามันได้หมดได้หมด
ดูดลมออกไม่หมดต้องดันเข้า
ใช่ค่ะโกนหนวดได้ด้วยตัวเนี้ยเพราะว่าต้องทำมานะ
ค่ะ
ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้นะโกนหนวด
ต้องฟันเพิ่ม
ใช่ต้องไปปรับฟันใหม่ เราก็ลูบมา พี่ดีลูบมาลูบมาแล้วเราก็ดันเข้ามันจะได้เกลี้ยง ไม่ต้องใช้มีดโกนเลย แล้วก็ขายให้ลูกค้าที่ร้านด้วย จริงนักเรียนอะแบบว่า ไม่โกนหนวดร้านเขาตัดแบบไม่โกนหนวด
ค่ะ แล้วของอาจารย์มีไหม
อันไหน
เนี่ย
มี แล้ว
มีที่ซื้อไหมเดี๋ยวฝากซื้อ
คมมากเลยจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
คมของพี่เสิร์ชอะคม อาจารย์เคยกดหนักให้เลือดออกเลยนะ ของพี่เสิร์ชตัวเนี้ยเราถึงระวังไม่ค่อยอยากใช้ของพี่เสิร์ชหรอก
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเลย
ใช่เพราะว่าพี่เสิร์ชเล่นหนัก
แสบด้วย
เดี๋ยวนะ
เจ็บ เจ็บไหมอาจารย์
ใช
แสบเลย่จิ๊ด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 แสดงว่าคมมากเลย
เดี๋ยวผมจะไปแก้อยู่
อันไหนปัดลูกค้าเนี่ยเอาปัดให้หน่อยดิแปรงตัวไหน
ผมว่าซื้อเครื่องใหม่แล้ว ไอ้เกิด
ฮะ
ซื้อเครื่องใหม่เลย
เออไม่ไหว
พี่เสิร์ชถ้าลูกค้าสั่งตัดหน้าม้าพี่เสิร์ชจะตัดให้ไหมเนี่ยหัวเนี้ย
ครับหัว
ไม่ตัด ตัดไม่ได้ตัดไม่ลง
พอ
มันไม่มีม้าให้
นี่เห็น ไม่หาย
ไม่ หน้ามงหน้ามาตัดไม่ได้หน้ามา
พอพี่เสิร์ชนิดเดียวพอเล็มนิดนึง
ลองจี๊ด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 เลยใช่ป่ะอาจารย์
ไอ้หางเต่าเนี่ยแหละ
ใช่มันคมมาก
เดี๋ยวไปแก้เลย
ไม่ก็ใช้ได้อยู่แต่พี่เกิดต้องระวังเบามือเวลาใช้
ใช่มันเบามือมันใช้ได้
พี่เสิร์ชเขาใช้ของเขาเองอ่ะได้แต่เรานานๆจับของเขาทีไง
ผมใช้ได้ อาจารย์นะจับ
ใช่
แล้วอาจารย์
พี่เสิร์ชทาแป้งให้จารังสรรค์เก็บหน่อยแก้ผมให้โป้ง
ได้
อ่ะ เรียบร้อย
เรียบร้อยรอ
พี่เสิร์ชเครื่องเล็ก300เท่าไหร่350 บาท
ที่ไปถึง
ง่าย
ดูได้ยังไงที่อาจารย์ส่งวิดีโอให้อาจารย์
ใช่ว่า
ดูได้แล้วใช่ไหม บอกเพื่อนดูก่อนเดี๋ยวอาจารย์
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เครื่องเล็ก350ทำมาแล้วนะ
ต้องรับก่อนเลย
โกนหนวดได้ด้วย ใช่ไหมพี่เสิร์ช
ใช่โกนได้ โกนก่อนนะก่อนแล้วก็ค่อยโกนด้วยมือ
โล่งเลย
ไม่ทำ
เหงื่อ
เราต้องไปทำเองนะ
ทำเอง
มันปัตเตอร์เลียนออกมาจาก
เปียก
เออร้อน
โรงงาน เราก็ต้องไปทำเองไม่งั้นมันไม่คมอ่ะโป้งโป้งโป้ง
ต้องอาจารย์
ครับ
รอนะข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยเต็มเลยผมนี่เช็ดยังไงช่าง
เออใช่
เดี๋ยวผมไปล้างหน้า
โอเคครับ
น่ะ
หล่อแล้วใช่ไหมนี่
จานกันมาเหมือนเกาหลีเลย
รอแล้ว